อ้าว สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่นะฮะ เราก็เปิดประเดิมนะฮะ วันนี้เป็นตอนแรก <laughs> The Practical Club Monday ตอนแรกประจำเดือนกันยายน เผลอแป๊บเดียว จะหมดปีอีกแล้วนะฮะ ผมเพิ่งคุย กับลูกศิษย์หลายคนเลยนะว่า เอ๊ะ จะหมดปีแบบนี้แล้วเนี่ย <laughs> สิ่งที่ตั้งใจไว้ สิ่งที่วางแผนไว้ทำถึงไหนแล้วนะฮะ เกินครึ่งทางแล้วหรือยังนะ ใกล้ๆจะหมดปีแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวว่ากันใหม่นะ บางทีก็จะมีอารมณ์แบบนี้นะ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ว่ากันไป วันนี้ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะ มันก็มีหลายเรื่องที่ผมว่ามันก็มีประเด็น ที่น่าจะเอามาพูดคุยในรายการ ซึ่งหลายประเด็นที่วันนี้เลือกมามันจะมีสัก3เรื่อง ซึ่งแต่ละเรื่องนี่ผมว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลย กับคนทำงานอย่างพวกเรานะ มันก็จะเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องกฎหมายแรงงาน เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานกับหัวหน้านะครับ หรือการใช้ชีวิตในที่ทำงาน และยังรวมไปถึงเรื่องของ ไอ้พวกสแกมเมอร์นะ ไอ้พวกมิจฉาชีพต่างๆ ที่มันมาในรูปแบบที่เดี๋ยวนี้นับวันนับวันมันยิ่ง advance เข้าไปเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่า เพราะผมมองว่าเรื่องใกล้ตัวแบบเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องที่เราเอามาคุยกันมากขึ้นเรื่อยๆ บางทีเราเห็นข่าวเห็นประเด็นอะไรที่น่าสนใจเนี่ย มันมีหลายแง่มุมที่ผมก็อยากให้พวกเราเนี่ย ที่ทำงานกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วเนี่ย ได้เห็นด้วยว่าเอ้ยเรื่องนี้เราอาจจะเป็นคนโชคดีที่ไม่โดน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่โดนในอนาคตนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราว ที่เราจะเปิดประเดิมกันนะฮะกับ เดือนกันยายนนี้กับ Club Monday นะครับ ก่อนจะไปเข้าสู่เรื่องราวที่ผมเตรียมมาพูดคุยกับพวกเราในวันนี้นะ ก็แนะนำช่องทาง ของพวกเราชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่นะทีมงานผมกันหน่อยนะ เราก็จะมีช่องทางให้ติดตามนะครับ ก็ Facebook Fanpage นะฮะ ช่องทางสีแดงนะครับ ก็มีนะฮะ ไปกดติดตามไว้ได้ กด subscribe กันไว้ได้นะครับ ที่สำคัญก็คือ วิดีโอมีเยอะมากนะฮะมีเป็นพันนะครับ แล้วก็ผมค่อนข้างมั่นใจนะฮะว่าทุกเรื่องที่คุณมีปัญหา หรือทุกเรื่องที่น้องมีปัญหาในเรื่องของการทำงาน มีคำตอบแน่นอนนะฮะแต่สำหรับสายที่ชอบอ่านนะครับ ก็ไปแวะดูได้ที่ เว็บไซต์ thepractical.co นะฮะ บทความล่าสุดนะครับ มีการลงไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประยุกต์เอา ChatGPT นะครับ มาช่วยเรา ในการที่ อัปเดตเรซูเม่หรือว่าทำให้เราหางานที่เราต้องการง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายหนังสือเล่มล่าสุดนะครับ เล่มที่ 3 The New S Curve นะฮะ อยู่รอดปลอดภัย แล้วก็รุ่งได้กับทุกการเปลี่ยนแปลงนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็เดี๋ยว จะให้รายละเอียดลิงก์เอาไว้ให้นะครับ สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เช่นกันนะครับ อ่ะเราไปกันทีละประเด็นแล้วกันนะกับเรื่องราวที่เตรียมมาสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็ ล่าสุดก็เราก็คงได้เห็นหน้าฟีดนะครับในหลาย ๆ ช่องทางของฝั่งของโซเชียลมีเดียนะครับ มีการพูดถึงเรื่องของดราม่านะฮะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ ที่ จำเป็น จะต้องลางานเพื่อมาดูแลลูกที่ป่วยนะครับ แต่ไงต้องมาเจอกับการ โดนไล่ออกทันทีนะครับ เรื่องราวเนี่ยก็ไปหาอ่านก็ได้นะ แต่วันนี้เอาแบบคร่าวๆมาให้เข้าใจประเด็นว่า เฮ้ย มันเกินไปหรือเปล่า ถ้าเรามองในมุมของเรื่องนี้แบบไม่ต้องไปอ่านรายละเอียดนะ มีรุ่นน้องเราสมมติรุ่นน้องเราอยู่คนนึงแล้วกันเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยแล้วก็ลูกเขาไม่สบายอย่างเงี้ยแล้วเขาจำเป็นต้อง ไปดูแลลูก ลาติดต่อกัน3 วัน แต่ลูกก็ยังไม่หายดีนะครับ แล้วอยู่ดีๆ หัวหน้าก็ไลน์มาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องมาทำงานนะออกไปเลย เพราะว่าการที่คุณไม่อยู่เนี่ยมันกระทบกับงานมีผลกระทบต่องาน เรื่องนี้ เราคิดว่า หัวหน้าทำเกินไปหรือเปล่า นะ หรือเรามีมุมมองที่แตกต่างจาก ที่ผมพูดมานะครับ คือเรื่องแบบนี้ มันก็ มีผลนะครับกับเรื่องของกฎหมายแรงงานด้วยนะฮะ มันต้องมาดูในรายละเอียดก่อนแต่ผมว่าเราต้องมาดูในเป็นประเด็นไปก่อนว่าการ ไล่ออกแบบเนี้ย โดยไม่จ่ายค่าชดเชย ทำถูกต้องไหม ถ้าเรามาดูดีๆนะเนื้อหาหลักการมีอยู่ไม่กี่อย่างที่เราจะพิจารณานะครับ น้องเขาป่วย ลูกของน้องเขาป่วยแล้วเขาต้องลาเพื่อไปดูแลลูก มันเป็นการลาแบบมันมีความจำเป็นจริงๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาลา ซึ่งในกรณีนี้หัวหน้าก็รู้ว่าเขาลาเพราะลูกเขาไม่สบาย มันไม่ได้เป็นการ ลาแบบ หายไปเลยโดยไม่ส่งข่าวไม่ได้หายกริบไปเขาเรียกว่ามันจะมีเงื่อนไขอันนึงถ้าเกิดว่ามีพนักงานของเรา ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ขาดงาน3วันติดต่อกัน โดยไม่ได้แจ้งไม่ได้บอกล่วงหน้าไม่ได้อะไรทั้งสิ้น นะครับหายหัวไปเลย3วันเนี่ยก็เลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแต่ในกรณีนี้ มันไม่ใช่อะรู้อยู่แก่ใจว่าเขาต้องดูแลลูก แล้วรู้อยู่แล้วว่าเขากำลังลำบากนะ ยังไม่สามารถกลับมาทำงานให้ได้นะครับแต่ ไปมองว่าการหยุดของเขาเนี่ยเป็นการหยุดเหมือนเขา ตั้งใจจะไปเที่ยวมั้ง แล้วก็ เลย ไล่เขาออกไม่ให้เขากลับมาทำงานอีกซึ่งอย่างเงี้ยถ้ามีการฟ้องร้องแล้วก็มีหลักฐานแล้วก็มีเหตุผลมีที่มาที่ไปนะครับซึ่งมันเคยมีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นในอดีตเขาเรียกว่า ลาไปดูคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่สบายป่วยหนัก แบบเนี้ยแล้วนายจ้างไปไล่ออก สุดท้าย ก็เข้าข่ายเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะครับเพราะว่าการลาแบบนี้มันเป็นลาที่มันจำเป็นจริงๆนะครับแล้วมันไม่มีใครไปทำแทนได้มันเป็นการลาแบบลูกกตัญญูอะนะครับแบบนี้ก็เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่แม่กตัญญูต่อลูกที่ไม่สบายนะแต่มันมีลักษณะที่คล้ายกันนะครับผมถึงมองว่า ถ้ามองในแง่นี้มันก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ แต่ในอีกมุมนึง เราก็เข้าใจ นายจ้างได้เหมือนกันนะ เขาคงเดือดร้อนจริงๆถ้ามองแบบนี้แบบเห็นใจแต่ก็อีกมุมนึงก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะว่าการไม่มีน้องเขาสักคนหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งแบบเนี้ย บริษัทมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้เลยหรือไง มันไม่มีใครทำแทนน้องเขาได้เลยใช่ไหม แม้กระทั่งไอ้หัวหน้าที่จะไล่เขาออก คุณทำแทนลูกน้องที่หายไปไม่ได้เลยเหรอ แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้ ถ้าสมมุติคุณไปเจอเรื่องหนักกว่านี้เช่นลูกน้องคุณ หักดิบลาออกไปเลยหนีไปเลยอย่างเงี้ย แล้วใครจะทำงานแทนก็ต้องเป็นคุณก่อนไหมวะ แต่ในกรณีแบบนี้ ลูกน้องลำบากไว้เฮ้ยเขาคงไม่ได้ตั้งใจจะลาไปอยู่บ้านสบายๆหรอกเขาลาเพื่อไปดูแลลูกเขาลูกเขาไม่สบาย แบ่งรับแบ่งสู้ช่วยเขาก่อนได้ไหมนะครับ แต่ประเด็นแบบนี้ผมว่าความเห็นอกเห็นใจมันต้องมีกันบ้าง แต่มันก็มีแง่คิดอีกอันหนึ่งที่ผมก็คิดเหมือนกันนะว่าหรือเป็นไปได้ไหม ความสัมพันธ์ระหว่าง น้องที่มีปัญหาที่ลาดูแลลูกกับหัวหน้าคนนี้ไม่ค่อยดีแล้วก็พอน้องเขาจำเป็นต้องลาเพื่อดูแลลูกเข้ามาจริงๆไอ้หัวหน้าเนี่ย ซึ่งอาจจะสบช่องไม่ชอบน้องคนนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เอาเหตุตรงนี้แหละเป็นการ จัดการ ไล่เขาออกซะอย่างนั้น ก็อาจจะเป็นไปได้นะมันเป็นการมองได้หลายแง่มุมซึ่งเรื่องนี้ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นแบบไหนเนาะแต่ผมเชื่อ ว่ามันมี ประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นเพราะผมเคยเห็นเหมือนกันนะครับในที่ทำงานหรือว่า หลายๆที่ที่น้องๆเคยปรึกษาผม หรือแม้กระทั่งส่วนตัวที่ผมเคยเจอ ถ้าเราดีกับหัวหน้านะครับ วันที่เรามีปัญหาเรื่องครอบครัวเนี่ยหัวหน้าก็จะไม่ติดใจอะไรเราเลยนะครับกับการลาจะลากี่วันจะไปเคลียร์ปัญหาครอบครัวหัวหน้าจะ โอเคเลย แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่หัวหน้าไม่ได้โอเคกับเรา เรามีปัญหาครอบครัวหรือเราอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายแต่จำเป็นต้องลาเพื่อไปดูแลใครสักคนหรือไปทำธุระอย่างเงี้ย หัวหน้ามันก็จะหาเหตุเอามาเป็นประเด็นเสมอ งั้นผมเชื่อว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีผลจริงๆ กับการยอมหรืออารมณ์อร่วยให้นะครับ เมื่อความสัมพันธ์ไม่ดีมันก็จะถูกเอาเรื่องกฎกติกามากดขี่ข่มเหงเสมอ นี่เป็นประเด็นที่ผมอยากจะชี้ให้พวกเราเห็นว่า วันหนึ่งเราอาจจะเจอปัญหาลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะผมถึงอยากจะให้เราเห็นในแง่มุมที่ว่าการรักษาความสัมพันธ์ที่โอเค กับหัวหน้าเนี่ยมันจะช่วยเราได้ ในวันที่เราต้องจำเป็น ที่อาจจะจำเป็นจะต้องขอการคอมโพรไมซ์กับกฎกติกาบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้กับเราทุกคนอยู่แล้ว และมันก็เช่นเดียวกันถ้าเราความสัมพันธ์ไม่ดีกับหัวหน้า ความเคราะห์มาเยือน เราจำเป็นต้องขอให้หัวหน้า อนุมัติให้เราลาเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่มันสำคัญในชีวิตเราอย่างเงี้ย วันนั้นเขาอาจจะไม่สนับสนุนเราเลยก็ได้ มันเหมือนกับการที่เขารอเล่นเราอยู่แล้วก็ได้ อันนี้ก็ ละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะเหรียญมันแบบพลิกไปพลิกมาได้หมดแต่ทั้งหมดทั้งปวงมันอยู่ที่ว่าความสัมพันธ์ของเราโอเคหรือเปล่านั่นเองครับผมนั่นเองนะครับ น้องตั้มใช่ครับมันดูใจร้ายไปหน่อยครับสำหรับเคสนี้แต่ผมว่าพอมันเข้ามาสู่ในโลกออนไลน์แล้วเนี่ย เกมมันจะพลิกได้เช่นกันแต่ว่าเราก็ต้องฟังความทั้งสองด้านนะเพราะว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่า ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะฮะอย่างกรณีของเรื่องนี้เราก็คงต้องไปรอดูว่า มันเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุไหมแล้วก็ มันจะมีการฟ้องร้องกล่าวโทษ ว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมหรือเปล่าเพราะว่าน้องที่เขาเสียผลประโยชน์ เขาจะฟ้องไหมอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับแต่ว่าถ้าเอาตามหน้าเสื่อเนี่ยหลักฐานเชิงประจักษ์มันชัดเจนอยู่ว่าเขาไปดูแลลูกจริงๆ ที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ เนี่ยเขาก็ ทำใจนะโดนออกแต่คนเรามันก็รักลูกนะครับแต่บริษัทไม่รักเขาไงเนี่ยก็ต้องไปดูกันต่อไปนะฮะนี่ก็เป็นประเด็นนะ ที่มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับแต่ก็ผมก็คงไม่อยากให้ทุกคนต้องมาลงเอย เจอกับ ปัญหาแบบนี้นะครับแล้วก็อยากจะพูดถึง หัวหน้า นะครับแล้วก็ผู้บริหารที่ควรจะต้องมอง ด้วยใจที่มันแบบเฮ้ย เป็นธรรมบ้างนะครับแล้วก็ ใส่ใจกับลูกน้องบ้างนะครับเขาก็เป็นคนเหมือนกัน ในขณะเดียวกันการกล่าวอ้างว่า การหายไปของคนหนึ่งคนเพราะว่าเขามีภาวะจำเป็นแล้วมันกระทบกับงาน งานเสียหายอย่างเงี้ยว่ามันก็ คุณก็ต้องวางแผนหรือเปล่าวะถ้าองค์กรมันมีความเสี่ยงขนาดนั้น คุณก็ต้องวางแผนสิเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแค่เคสที่ ลูกน้องอาจจะต้องจำเป็นต้องลาไปดูแลลูกอย่างเดียวมันอาจจะมีโอกาสที่ ลูกน้องคุณลาออกกันยกแก๊งอย่างเงี้ยหรือยกทีมไปอยู่กับบริษัทอื่นก็ได้ นี่ถือเป็นความเสี่ยง ของการทำงานในองค์กรเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าหัวหน้าไม่ได้วางแผนเอาไว้ว่า ยามเคราะห์หามยามซวยเนี่ยไม่มีคนมาทำงานเนี่ย จะรับมือยังไง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่มองอีกด้านหนึ่งได้เช่นกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับเรื่องแรกที่เอามาฝากนะครับใครคิดเห็นอย่างไรก็แชร์กันมาได้นะครับ ว่ากรณีแบบนี้ทำเลยทำเกินเลยไปไหมหรือว่ามันโอเคแล้วนะฮะ หรือ อาจจะมองว่านายจ้างทำถูกแล้วเป็นสิ่งที่ต้องทำก็แล้วแต่ เราไปในเรื่องถัดไปนะครับที่ผมว่าตอนนี้ก็เริ่ม น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะชีวิตมันอยู่ยากจริงๆว่ะเพราะว่า พวกมิจฉาชีพเนี่ยนับวันนับวันมันเก่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีความ advance ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวนี้ คนโกงมันมาในรูปแบบของการรับสมัครงานเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมเห็นตัวผมเองก็เจอนะครับมีการ add ไลน์เข้ามาแล้วก็บอกว่ากำลังอยากได้คน ทำงานด้านนั้นด้านนี้สนใจหรือเปล่านะครับแล้วก็เห็นข่าวล่าสุดก็ออกในหลายๆช่องทางนะครับว่ามีมิจฉาชีพ มาประกาศรับสมัครงานนะครับ ไอ้คนอย่างเรานะกำลังเบื่อบริษัทกำลังเซ็งเจ้านาย ก็เห็นงานน่าสนใจก็อาจจะไม่ได้เอ๊ะไม่ได้เฉลียวไม่ได้เช็คว่า เว็บไซต์นี้มันน่าเชื่อถือไหมลิงก์ที่ส่งมามันมีความน่าเชื่อถือถูกต้องหรือเปล่า บางทีมันก็ใช้ชื่อที่มันดูแล้วน่าเชื่อถือและชื่อบริษัทดูแล้วมันน่าจะไม่ได้มีปัญหา เราก็เผลอกดเข้าไป ไม่พอนะครับดันไปกรอกข้อมูลสมัครงานแล้วปกติแล้วข้อมูลสมัครงานมันก็มีข้อมูลหลายอย่าง ที่เป็นข้อมูลส่วนตัว นะครับอัปโหลดเอกสารอะไรต่างๆเข้าไปเสร็จมันเลยครับผม มันก็ได้ข้อมูลของเราไปทำประโยชน์ในทางที่ชอบได้อีกเยอะเลยนะครับอันนี้ก็น่าเป็นห่วงแล้วก็น่ากลัวด้วยนะครับและโดยเฉพาะ ไอ้ที่มาช่วงแรกๆมันจะเป็นการประกาศรับสมัครงานแบบฟรีแลนซ์รับฟรีแลนซ์ใครสนใจงานด้านนั้นด้านนี้แม่งก็หลอก ให้เราส่งข้อมูลไปให้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับมานะมีงานประเภทนั้นประเภทนี้เราก็หลงเชื่อไปใช่ไหมครับส่งไปอันนี้ก็โดนกันเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีใครเอามาพูดกันในทางโจ่งแจ้งเนาะแต่ที่เห็น ตอนนี้มันยิ่งซับซ้อนไปมันมีการทำเว็บปลอมกรอกข้อมูลด้วยนะครับและนี่แหละ มันเห็นช่องไงทุกวันนี้เปิดบัญชีม้าก็ยากขึ้นทุกวันนี้จะเอาข้อมูลของคนก็ยากขึ้น มันก็เลยเอาจุดที่คน กำลังต้องการ เช่นอยากจะกู้เงิน อยากจะหางานใหม่ เพราะการอยากกู้เงิน การอยากหางานใหม่ เราก็จะพร้อมที่จะเอาเอกสารส่วนตัวให้พวกเขาใช่ไหมครับและนี่แหละ มันเป็นจุดที่เราพลาด ปล่อยข้อมูลออกไปนะครับ ไม่ได้งาน ไม่พอนะ เสียเวลาก็เซ็งแล้ว แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่า เราก็ไม่รู้ว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันหลุดไปแล้วเนี่ย มันจะไปอยู่ใน การเอาไปทำอะไรเนาะ อันนี้ก็ลำบากเลย ถ้าเกิดว่า แนะนำนะ ใครที่เจอแบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่า จะต้องไปแจ้งความนะ แจ้งความไว้ดีกว่านะครับ ลงบันทึกประจำวันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่เราก็แจ้งความกันไว้ก่อนนะครับ ว่าเราโดน ไลน์อันนี้ เว็บอันนี้นะครับ หรือลิงก์อันนี้ที่เรากด submit ไปนะครับ เพื่อป้องกันเอาไว้ กับความเสียหายที่มันอาจจะมีคนมาเคลมได้ว่าเรา ไปทำนู่นทำนี่ผิดพลาดไว้เนี่ยอันตรายนะครับ แล้วก็ ถ้าจะสมัครงานนะครับ เพื่อป้องกันพวกมิจฉาชีพเหล่านี้ผมคิดว่า ถ้ามีใครแนะนำให้สมัครอะไรก็แล้ว แต่หรือโดยเฉพาะถ้าเห็นในพวกโซเชียลมีเดียเนี่ยให้ระมัดระวังไว้ก่อน แล้วก็ เช็คกับต้นทางอีกทีนะครับ ถ้ามันคงไม่ได้เสียสตางค์อะไรมากนะกับโทรเช็คกับต้นทางเลย ก็คือโทรไปที่บริษัทนั้นจริง ๆ เลยนะครับ หาเบอร์บริษัทนั้นเลย แล้วก็โทรไปเลยว่ามีการเปิดรับสมัครงานในตำแหน่งนี้จริงหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะส่งเอกสารอะไรไปทั้งสิ้นนะครับ และโดยเฉพาะถ้าเราพลาดท่าเสียทีได้ไปคุยกับ แชทกับใคร ซึ่งอาจจะเป็นมิจฉาชีพ หรือโทรคุยกับใคร ซึ่งเป็นมิจฉาชีพอย่างเงี้ย เราอาจจะต้อง double check อีกที ที่เว็บไซต์ Official ของ บริษัทนั้นๆเลย อันนี้ก็จะช่วยได้เช่นกัน เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะมิจฉาชีพกันนะครับ เป็นห่วงไม่ห่วงจริง เรื่องพวกนี้ มันอยู่ในคือมิจฉาชีพเนี่ย ทุกวันนี้มันเยอะขึ้น เพราะว่าจิตใจของพวกเราเนี่ย มันเปราะบางเนาะ งานก็หายากบางคนก็ตกงานอยู่ก็อยากได้งาน ก็อาจจะพลาดตรงนี้ได้ หรือบางคนงานมีอยู่แล้ว แต่ไม่พอใจ คนในที่ทำงานก็อยากจะเปลี่ยนงาน ก็มันก็จะสบช่องให้พวกมิจฉาชีพเหล่านี้แหละมาหากินกับเราได้เช่นกันนะครับอ่ะ ใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ หรือเคยโดนกันมาแล้วนะฮะหรือเคยโดนมาบ้างนะครับ หรือ เคยเจอวิธีการใหม่ ๆ ที่มันมาล่อหลอกเรา แต่ไม่สำเร็จ ก็เอามาแชร์กันได้เช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่2นะฮะที่เอามาฝากนะครับ ใครมีเรื่องอะไรน่าสนใจก็เอามาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับ พี่ๆน้องๆที่รับชมรับฟังกันด้วยนะฮะ คนดูไม่ค่อยเยอะครับ ก็ตอนนี้มีกันอยู่10กว่าคนเองนะครับ ก็ ส่วนมากจะมาลักษณะย้อนหลังมากกว่านะฮะแต่ผมชอบนะ ชอบหาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ส่วนตัวผมก็ชอบเอาเรื่องพวกนี้ไปเล่าให้นักศึกษาฟังเหมือนกัน เพราะว่า เราก็อยากให้นักศึกษามาเล่าเรื่องที่เขาเจอให้เราฟังด้วยนะ ต่างคนต่างเจออะไรแปลกๆใหม่ๆแบบเนี้ยซึ่งบางทีมันเป็นภัยใกล้ตัวบางทีก็คาดเดาไม่ได้ เดี๋ยวนี้หลอกกันเก่งมากนะฮะคนใกล้ตัวบางทียังหลอกกันได้เลยนะนับภาษาอะไร <laughs> กับพวกไอ้ เดี๋ยวนี้ deepfake ก็น่ากลัวล่าสุดก็มีคนบอกว่าเอาเสียงของเราไปโคลนได้นะครับเอาวิดีโอเราที่อยู่ใน YouTube เนี่ยไปโคลนได้เหมือนกันแล้วเอาไปทำ วิดีโอทำเป็นคลิป หลอกคนมาทำนู่นทำนี่นะฮะทุกวันนี้ก็จะอยู่ยากมากยิ่งขึ้นแหละนะครับเอาไปกันต่อนะฮะกับประเด็นสุดท้ายที่จะเอามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของแนวคิดนะ แนวคิดใหม่ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับก็เขาเป็นเรื่องของ unhappy leave นะครับ เป็น เรื่องราวที่มาจากประเทศจีนนะครับเขาบอกว่าถ้า ไม่มีความสุขในการทำงานก็ลาพักไปเลย10วันนะฮะซึ่งเรื่องพวกนี้ มันก็เป็น นโยบายใหม่ ที่บริษัทแห่งหนึ่งในประเทศจีนเนี่ยเขา กำหนดเป็นนโยบายให้กับพนักงานเลยว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีความสุขเนี่ย มาทำงานมันก็คงไม่เกิดผลงานนะครับหรือมาทำงานแล้วก็ยิ่งอาจจะทำให้เป็นมีความทุกข์มากยิ่งขึ้น งั้นเอางี้เลยแล้วกัน ลาไปเลย แต่ใช้ว่า unhappy leave ช่วงนี้ไม่ happy ก็ลาไปเลยพักไปเลย10วันแล้วพอหายแล้วค่อยกลับมาทำงานใหม่ อันนี้ก็ดีนะถ้ามันมีเกิดขึ้นจริงในบ้านเราแต่ผมก็เช็คนะได้คุยกับหลายๆคน ผมเห็นว่ามันอาจจะหลายที่มันก็มีลักษณะนี้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นออกมาเป็นนโยบายที่มันชัดเจนไปเลยแต่มันจะมาในรูปแบบของการที่ ถ้าหัวหน้า เห็นลูกน้องดูแล้วทำงานแล้วเครียด ดูแล้วช่วงนี้ใกล้จะเบิร์นด้วยใกล้จะเบิร์นเอาแล้วเงี้ยก็ อาจจะบอกว่า ให้ลาพักร้อนไปเถอะ ไปพักสัก 2-3 วันไหมนะครับไปชาร์จแบตเตอรี่ก่อนก็ได้ หัวหน้าที่ดีๆแบบนี้ก็มีไม่น้อยนะครับที่ คอยสอดส่องดูว่าลูกน้องอาการเป็นยังไงแล้ว อาจจะถึงขนาดแกมบังคับให้ลาพักไปบ้างนะครับเพื่อที่จะได้ให้มีพลังงานพลังชีวิตกลับมาทำงานใหม่ สมัยก่อนผมเองทำงานหัวหน้าเองดูอาการผมแล้วไม่ค่อยดีก็บังคับอย่างนั้นว่า ให้ลาไปเลย หรือถ้าห่วงงานมากก็เอางานไปทำนะแต่ไม่ต้องเข้าออฟฟิศพักบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งองค์กรหลายๆที่เนี่ยเขาก็มีลักษณะนี้แต่อาจจะไม่ได้พูดกันแบบเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเพียงแต่ว่า ดูอาการเป็นรายบุคคลบุคคลไป แต่มันก็จะกลับมาเรื่องเดิมอีกนั่นแหละว่าถ้าเราเป็นคนทำงานดี มีผลงานนะครับแล้วหัวหน้าเอ็นดู เห็นเราแล้วเนี่ยเป็นห่วง อาการแบบนี้เขาก็จะ อยากให้เราไปพักเหมือนกันนะ แต่ในขณะเดียวกัน เราทำงานก็ไม่ค่อยดีผลงานก็ไม่ค่อยดีความสัมพันธ์กับหัวหน้าก็ไม่ค่อยดีนะครับแล้วจะมาบอกว่า จะขอลาไปปลีกวิเวกไปชาร์จแบตชาร์จพลังเงี้ย เขาก็คงให้สิทธิ์ลาได้ตามที่องค์กรให้ได้นั่นแหละแต่อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อวยหรือว่าไม่ได้ เป็นคน ออกหน้าว่าให้เราไปลาเองอย่างเงี้ยให้เราพักไปเลยเงี้ยคงยากนะครับ เหมือนกับที่เราคุยกันในตอนแรกนั่นแหละเรื่องของการลาไปดูแล คนในครอบครัวอย่างเงี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดการอลุ่มอล่วยหรือมันจะเกิดการยอมรับกันได้ มันอยู่ที่ความสัมพันธ์ ว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับหัวหน้าหรือเปล่านั่นเองนะครับ เนี่ย ความสัมพันธ์ดีมันก็จะมีประโยชน์ตอนนี้นี่แหละนะครับ นะฮะ อ๋อขอบคุณมากเลยครับน้อง Top Secret นะครับก็เรื่องของสิ่งที่เราเตรียม ผมเองก็ทำนะผมเองก็ชอบนะเพราะว่า ผม ปกติก็อ่านข่าวติดตามหลายเรื่องนะรอบตัวก็เยอะ เพราะบทบาทเราเป็นทั้งครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นวิทยากรสอนในองค์กรเป็นที่ปรึกษาด้วยแล้วผมก็มองว่า เราก็มีช่องทางโซเชียลมีเดียซึ่งช่องทางโซเชียลมีเดียที่เรามีมันก็เกิดขึ้นจากสิ่งที่เรา ทำสะสมมานานเนาะแล้วถ้าเราเจออะไรดีๆมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเหนื่อยจนเกินไปที่จะเอามาแชร์นั่นเอง แล้วผมทำแบบนี้แล้วผมก็รู้สึกสนุกด้วยมันทำให้ผมต้องหาข้อมูล ต้องติดตามเรื่องราวต่างๆไปด้วยแล้วก็สนุกนะเพราะว่ามันทำให้เราไม่ตกกระแสไม่ตกเทรนด์ การที่เราต้องหาเรื่องราวมาพูดให้พวกน้องๆฟังเนี่ย มันก็เป็นการทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นคนน้ำไม่เต็มแก้ว แล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผม ต้อง stay alert พูดง่ายๆต้องอยู่กับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารต่างๆอัปเดตความรู้ต่างๆฝึกฝนทักษะต่างๆไปด้วย มันก็กระตุ้นให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ได้ทุกวัน อย่าง ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเรื่องของChatGPT อย่างเงี้ย ผมถือว่าก็เป็นคนหนึ่งนะที่ใช้มันเยอะมากนะครับแล้วก็มีเทคนิคแพรวๆเยอะแยะเลยแหละ ที่สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับ งานได้ ทำนู่นทำนี่ได้มากมายเลย เพราะผมชอบไงแต่ผมคิดว่าเอ๊ะถ้าผมทำ แล้วแค่ทำเพื่อสนุกเดี๋ยวมันก็เลิกใช่ไหมอ่ะงั้นเราก็ต้องทำในรูปแบบที่ พยายามบังคับตัวเองเลยว่าเอามันมาช่วยทำงานให้ได้จริงๆไปเลยดีกว่า แค่นี้อาจจะยังไม่พอ ให้มันไปได้ไกลกว่านี้อีก ก็ไหนๆทำแล้วก็เอามาทำรายการ ที่เอาประโยชน์หรือเอาสิ่งที่เราลองทำโดยใช้ ChatGPT แล้วเนี่ย เอามาให้พวกเราได้รับรู้รับฟังกันด้วยก็เลยเป็นที่มาของการทำรายการ AI ยังไงดีเนี่ยเป็นต้นเนี่ยผมก็สนุกกับการทำแบบนี้แหละผมก็อยากจะบอกน้องๆเหมือนกันว่า บางทีอ่ะการเรียนรู้หรือการพัฒนาตัวเองเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ แต่ถ้าเกิดเราสามารถ ทำเรื่องเหล่านี้ให้เป็นเรื่องสนุกได้ มันก็จะเกิด การทำแบบต่อเนื่องได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นะครับอย่างเช่นวันนี้เราฟังอะไรเราอาจจะต่อยอดไปเขียนสรุป ลงในโซเชียลมีเดียส่วนตัวก็ได้ การทำแบบนี้ง่ายๆนะครับฟังอะไรมาจากช่องทางไหนเขียนสรุปเป็นของเราเองสั้นๆอาจจะมีเอาโพสต์ต้นทางไปแชร์ด้วย เราทำแบบนี้ต่อเนื่องติดต่อกันเอาเฉพาะเรื่องดีๆนะครับ30วัน60วัน90วันคุณเชื่อผมเถอะนี่คือหลักการทำ personal branding เลย คนจะเห็นเราในรูปแบบใหม่ ถ้าเราสนใจเรื่องอะไรเราแชร์เรื่องอะไรเราแชร์แต่เรื่องดีๆคนจะเปลี่ยน perception กับเราทันที นะครับ มนุษย์เราอะหลอกไม่ยาก โซเชียลมีเดีย สามารถ reframe ทำให้คนมองเรา ในแง่มุมที่เราอยากให้เขามองได้ แต่แง่มุมที่เราอยากให้เขามองมันต้องเกิดจากการที่ทำซ้ำๆ ทำอย่างต่อเนื่อง เราต้องทำให้ตัวเองเชื่อในเรื่องนั้นก่อน พอเราทำทุกวันเราจะเริ่มอิน และถ้าเราหาข้อมูลในเรื่องที่เราชอบ ในเรื่องที่เราติดตามไปทุกๆวัน เราจะเริ่มมีความเชี่ยวชาญ เนี่ยเรื่องพวกนี้ ผมเคย คุยเคยทำแล้วแล้วก็ไปติดตามกันได้นะใครอยากได้กลเม็ดเด็ดพรายดีๆจริงๆเนี่ยนะ ในโซเชียลมีเดีย ภายใต้ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ ผมก็กล้าท้าพวกเราเหมือนกันนะถ้าเราไปติดตามกันจริงๆเนี่ย แต่ละตอนที่ผมทำเนี่ยมันก็กลั่นมาแล้วทั้งนั้นนะครับมันไม่ได้ใช้เวลานานเลยนะฮะในการจะเข้าใจในสิ่งที่พวกผมทำมาทั้งหมด แล้วถ้าเราติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนจบฟังวันละนิด 15-20 นาทีนะชีวิตเปลี่ยนแน่นอนแต่อย่าฟังแล้วฟังเปล่า ให้สรุปสิ่งที่ได้จากการฟัง ใส่ในโซเชียลมีเดียเราสักนิด มันจะทำให้เราเกิดการตกผลึกนะแล้วก็เกิดการต่อยอดอัตโนมัติสมองเราจะทำงานได้ง่ายเลยกับเรื่องพวกนี้ ก็ฝากดูแล้วกันนะสิ่งเหล่านี้ มันไม่มีอะไรจะเสียนะถือว่าเป็นความรู้ ผมว่าดีนะ ดี ย่อยมาแล้วแถมฟรีต่างหากนะครับ แล้วทั้งหมดมันถูก generate content เนี่ยมันถูกสร้างมาโดย หลักๆมาจากคำถามที่พวกเราถามผมนั่นแหละมาจาก pain point ของพวกเราทั้งนั้นนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะก็ประมาณนี้นะครับใครอยากจะแวะไปเยี่ยมไปชม ไปติดตามก็ไปกดกันที่นั่นได้นะฮะ อ่ะ วันนี้มีเท่านี้ เพราะปกติช่วงสุดท้ายก็จะเปิดให้ใครที่มีคำถามอยากจะถามอะไรก็ถามกันมาได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ ทิ้งกันไว้ได้หรือ inbox มาก็ได้นะครับ น้องๆใครที่ก็รู้สไตล์อยู่แล้วเนาะ ช่องทาง inbox ก็เปิดกว้างนะครับใครอยากจะถามแล้วก็ถามมาได้เช่นกันแต่อยากจะให้ช่วยกันนิดนึงเวลาถามอะไรมาก็ให้รายละเอียดมาพอสังเกตหน่อย ผมก็จะได้เข้าใจพวกเรามากขึ้นว่าประเด็นที่เราถามมานั้นนะมันยังไง เจออะไรมันเป็นแบบไหนนะครับ จะได้ ช่วยคิด ช่วยชี้ช่วยเสนอทางเลือกให้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ และขอบคุณน้องตั้มแล้วก็น้องท็อปซีเครตมากนะครับ ที่เข้ามาทักทายนะฮะก็วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับ กับ The Practical Club Monday ได้ จันทร์หน้า 2 ทุ่มนิดๆประมาณนี้แหละนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ